ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ชาวบ้านโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสพร้อมใจเดินรณรงค์ต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ ย้ำต้องทำมาหากินใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ชาวบ้านตำบลโคกเคียนอำเภอ ชาวบ้านตำบลโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสนะครับ ทั้งผู้นำศาสนาชาวประมง ผู้ประกอบการโฮมสเตย์นักเรียนนักศึกษา และชาวบ้านในพื้นที่ได้พร้อมใจการเดินขบวนรณรงค์แสดงพลังต่อต้านความรุนแรงทุกรูปแบบ ไปตามเส้นทางถนนเลียบชายหาดบ้านทอน หลังเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายรอบวางระเบิด โดยสภาสันติสุขตำบลโคกเคียน ได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมขึ้น ขณะที่อิหม่ามประจำมัสยิดทั้ง สิบสาม แห่ง ก็ได้นำละหมาดวันศุกร์และละหมาดฮายัตขอพรเพื่อให้เกิดความสันติสุข
นายอาบัตสนินะคะผู้ประกอบการรีสอร์ทที่พักบริเวณชายหาดบ้านทอนกล่าวว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในพื้นที่มาก่อนกิจกรรมนี้จึงอยากสะท้อนถึงความต้องการของประชาชนว่าไม่เห็นด้วยกับความรุนแรงอยากสร้างความสงบให้กับหาดบ้านทอนน่าเที่ยวขึ้นนอกจากนี้ชาวบ้านยังมีการหารือถึงมาตรการป้องกันและดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะคะด้านนายสดีบินยูโซะชาวบ้านที่ร่วมเดินขบวนกล่าวว่าทุกคนพร้อมร่วมมือร่วมใจดูแลพื้นที่ให้มีความสุขมีความปลอดภัยร่วมกับทหารตำรวจฝ่ายปกครองเพราะชาวบ้านไม่มีความขัดแย้งกับใครก็คงต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้มากขึ้นค่ะ